สามสาวโคกอีแร้ง ตอนที่ 1 เปิดตำนานหมู่บ้านโคกอีแร้งในยุคที่มีจอมโจรมากมายที่ชาวบ้านขานนามเรียกกันว่าเสือคอยจี้ปล้นฆ่าชาวบ้าน เสือมืดตามล่าหาเด็กสาวชื่อสมรตามคำทำนายว่าคนที่เกิดคืนเดือนดับเกิดมาเพื่อฆ่าตนจึงชิงจะฆ่าเด็กคนนี้ให้ตายซะก่อนโชคช่วยยายเนียนเสือฝ้ายน้ำดีเข้ามาช่วยไว้ได้ทันพร้อมชุบชีวิตใหม่ให้สมรพามาเลี้ยงอยู่กับหลานๆตนเองอย่างสมศรีและสายใจทั้ง3คนโดนฝึกการใช้อาวุธและอาคมเติบโตมาเป็นเสือสาวโดยไม่เผยให้ใครรู้พฤติกรรมของพวกเธอคอยเป็นศาลเตี้ยตัดสินความผิดจนทางกรมตำรวจต้องส่งหมวดโชคมาปราบสามเสือสาวและโดยมีจ่าดำคอยเป็นคู่หูให้ความช่วยเหลือแต่สมรดันปิ๊งตำรวจที่มาไล่ล่าตนเองแล้วจะเกิดอะไรขึ้นสามสาวโคกอีแร้งตอนที่2ภารกิจใหญ่ของยายเนียนคือการช่วยเหลือหญิงสาวชาวบ้านที่ถูกหลอกไปขายตัวสามเสือสาวสมศรีสมรและสายใจถูกเรียกตัวมารับฟังงานใหญ่ สามสาวปลอมตัวไปสมัครงานในบาร์เพื่อเปิดโปงความชั่วของผู้ทรงอิทธิพลสมรได้สปาร์ครักและตกหลุมรักหมวดโชคทันทีท่ามกลางสถานการณ์ความวุ่นวายด้วยสมุนไพรยาสูตรพิเศษที่ปรุงขึ้น ให้บาร์นี้ปั่นป่วนสมรเก็บภาพความทรงจำความหล่อของหมวดโชคไว้ในหัวใจและตั้งเป้ารุกหมวดโชคคว้ามาเป็นสามี เพราะเธอต้องการมีสามีให้ได้หลังครบวัยเบญจเพสสามสาวโคกอีแร้งตอนที่3ชีวิตนางรำปลายแถวของสมรต้องถูกกลั่นแกล้งจากแก๊งมาเฟียนางรำสามบัวบัวตูมบัวบานบัวผันอยู่เป็นประจำถึงวันงานเลี้ยงต้อนรับหมวดโชคเข้าสู่หมู่บ้านอย่างเป็นทางการสมรได้เจอผู้หมวดอีกครั้งด้านสายใจเสือสาวคนเล็กมีอีกหนึ่งอาชีพคือเป็นเจ้าแม่ร่างทรงกำลังถูกสาวใหญ่ในหมู่บ้านแจ้งความข้อหาฉ้อโกงหลอกลวงสองเสือสาวอย่างสมรและสมศรี ต้องวางแผนการใหญ่เพื่อช่วยเหลือให้น้องของเธอพ้นมลทินและกู้ศรัทธาจากชาวบ้านกลับคืนมาสามสาวโคกอีแร้งตอนที่4พี่สาวคนโตอย่างสมศรีกลุ้มใจเมื่อสามีนายทองต้องถูกจับกุมข้อหาเล่นพนันไก่ชนแต่ฝั่งสมรรู้สึกดีใจเมื่อตนได้เข้าใกล้ชิดผู้หมวดโชคมากยิ่งขึ้นฟากยายเนียนมีเรื่องร้อนใจเพราะนกแก้ว สายสืบคาบข่าวมาบอกว่าเสือตองโจรเสือฝีมือดุร้ายกำลังจะบุกมาที่โคกอีแร้งเป้าหมายมุ่งปล้นฆ่าและตามหาของศักดิ์สิทธิ์สองสิ่งที่เคยปราบเสือมืดให้อยู่หมัดมาแล้วยายเนียนบอกที่ซ่อนของขลังให้สามสาวรับรู้ แต่สมรเลือกที่จะเอาความลับไปบอกหมวดโชคเพื่อทำคะแนนจนกลายเป็นเรื่องผิดใจกันขั้นรุนแรงถึงขั้นสมรตัดสินใจเลิกเป็นเสือ สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 5 ภัยร้ายมาเยือนโคกอีแร้งแบบเต็มรูปแบบเสือตองในตำนานบุกมาปล้นบ้านพ่อสินและลูกสาวสายฮาอย่างสวยตระกูลจีนผู้ร่ำรวยแห่งหมู่บ้านสมรยอมรับมาเป็นเสืออีกครั้งพักเรื่องอยากมีสามีไว้ชั่วคราวขอกลับมายึดอุดมการณ์ปราบเสือร้ายที่เคยฆ่าพ่อแม่เธอจนครบทีมสามเสือสาวแห่งโคกอีแร้งรวมพลังแปลงโฉมเป็นเสือสาวตามล่าเด็ดหัวเสือตองทำให้เกิดการต่อสู้นองเลือดโดยมีหมวดโชคอยู่ในศึกครั้งนี้สมรได้รับบาดเจ็บเข้าที่จุดสำคัญของร่างกายจนอาจจะเป็นเหตุให้หมวดโชครู้ว่าเธอคือสามเสือสาวสามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 6 หลังจากรอดตายจากการถูกปล้นจากเสือตองทำให้ลูกสาวตัวแสบของพ่อสินอย่างสวยตกหลุมรักในความมาดแมนแฮนซัมของหมวดโชคประกาศเป็นคู่แข่งท้าชิงหัวใจกับสมรทันทีแต่ในที่สุดเสือตองก็ถูกฆ่าตายเป็นปริศนาสามเสือสาวกลายเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆาตกรรมครั้งนี้ส่วนไผ่หวานใจของสายใจเชื่อในหมู่บ้านมีสัมภเวสีจึงบุกโรงพักเพื่อขอเลือดผู้หมวดไปทำพิธีปราบสัมภเวสีเพราะเชื่อว่าผู้หมวดคือผู้ชายคนเดียวในหมู่บ้านที่ยังเวอร์จินสามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 7 ความสัมพันธ์ของสมรและผู้หมวดโชคไวไฟเหมือนไฟลุกทั้งคู่นัดออกเดทกันที่ตลาดในขณะที่กำลังจะหวานฉ่ำสวยก็เข้ามาเป็นก้างขวางคอประกาศศึกให้พ่อสินช่วยเป็นพ่อสื่อชวนผู้หมวดมาดินเนอร์ที่บ้าน ครั้นกลางดึกสามเสือสาวได้รับเบาะแสใหม่เรื่องค้ากามผู้มีอิทธิพลลักพาตัวสาวๆในหมู่บ้านไปขายที่พระนครสามเสือสาวเข้าช่วยไว้ได้ทันกลายเป็นฮีโร่ที่ทุกคนในหมู่บ้านยกย่องชาวบ้านต่างพากันมาบุกขัดขวางตำรวจและหมวดโชคที่หวังจะรวบตึงตามล่าสามเสือสาวจากการทำตัวเป็นเหนือกฎหมายและข่าวลือว่าเป็นโจรร้ายที่น่ากลัว สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 8 เพิ่งจะกลายเป็นขวัญใจชาวบ้านไม่ทันไรอยู่ๆก็มีเสือนวลจอมโจรเสือสาวสวยซ่อนดุมีอาวุธประจำกายเป็นลูกศรธนูบุกมาสร้างความป่วนในโคกอีแร้งแล้วโยนความผิดความดุร้ายให้แก๊งสามเสือสาวสร้างความเกลียดชังให้ชาวบ้านอีกครั้งจนโต้งลูกชายผู้ใหญ่แต้ ผู้ใหญ่บ้านแห่งโคกอีแร้งต้องทุ่มรางวัลค่าหัวจับตายสามเสือสาว ชีวิตของสามสาวตกอยู่ในวิกฤต มีเหตุให้สมรต้องค้างแรม2ต่อ2กับหมวดโชค งานนี้มีลุ้นขยับสถานะ สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 9 ความสวยเป็นเหตุ สมรถูกโต้งลูกชายผู้ใหญ่บ้านแต้ป้ายน้ำมันพรายให้รักให้หลง เลยเสียอาการลืมผู้หมวดโชคไปชั่วขณะ ในจังหวะที่เสือนวลฮึกเหิมประกาศท้ารบกับสามเสือสาว ทำตัวเนียนมาเป็นแก๊งสามเสือสาว บุกปล้นบ้านผู้ใหญ่ให้ชาวบ้านเกลียดชัง พร้อมเผยความลับสำคัญว่าเสือนวลมีความสัมพันธ์เช่นไรกับเสือมืด ถึงต้องมาตามฆ่าแก๊งสามเสือสาว การต่อสู้กันครั้งนี้สามเสือสาวได้รับบาดเจ็บ จนยายเนียนต้องงัดวิชาอาคมมาช่วยสามเสือสาวสุดตัว สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 10 งานเข้าสามเสือสาว เมื่อสวยมีหลักฐานมัดพร้อมแฉกับคุณตำรวจว่าใครคือสามเสือตัวจริงของโคกอีแร้ง พี่ใหญ่อย่างสมศรีต้องใช้วิชาสมุนไพรวางยา สวยให้พูดไม่ได้ ไม่งั้นเรื่องความลับใครคือสามเสือสาวตัวจริงต้องถูกเปิดเผย หมวดโชคลุ้นหนักว่าใครคือสามเสือสาวที่เขาตามตัว ส่วนสามสาวต้องเจอศึกรอบด้านชุดใหญ่ไฟกระพริบ เสือนวลยังคงเดินหน้าสร้างเรื่องฉาวและโยนความผิดให้สามเสือสาวเป็นแพ้รับบาป สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 11 ถึงเวลาประชันหน้าต่อสู้กันแบบดุเดือด สามเสือสาวดวลอาวุธกับเสือนวล โจรร้ายหน้าสวย จับหญิงสาวชาวบ้านเป็นตัวประกัน ต่างคนต่างฟาดฟันกันสุดฤทธิ์ แต่ก็สู้ยิบตาจนเสือนวลหนีไปได้ อีกตามเคย ขณะที่สายใจเฮิร์ตหนัก คิดฝันว่าจะเก็บเงินแต่งงานกับไผ่ ทว่าฝ่ายชายมาบอกข่าวร้าย ต้องจากบ้านไปเกณฑ์ทหารถึง2 ปี ถึงวันจะไปรายงานตัว สายใจวางยาไผ่ให้ดื่มสมุนไพรปรุงยาจากสมศรี จนกลายเป็นเรื่องป่วนปนฮาของโคกอีแร้ง สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 12 ศึกหัวใจแย่งชิงหมวดโชคยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง สวยวางแผนกับพ่อสินหวังให้สมรเป็นตัวตลกของหมู่บ้านโคกอีแร้ง จ้างให้สมรมารำโชว์ที่บ้าน พร้อมแผนที่จะทำให้ขายหน้า สมรถูกมือดีดักยิงบนเวที กระสุนเสียหลักไปโดนเสาบ้านของพ่อสินไฟไหม้เสียหาย พร้อมๆกับเปลวไฟจากเชิงเทียนตอนรำ ทำให้สมรโดนเรียกค่าเสียหายจากสองพ่อลูก ช็อกหนักไปอีก โต้งพาพ่อผู้ใหญ่บ้านมาสู่ขอสมรกับครูช้อย อยากได้สมรไปเป็นภรรยา สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 13 สามเสือสาวรวมทีมตามสืบว่าใครอยู่เบื้องหลังลอบทำร้ายสมรความสวยของสมรเป็นภัยสร้างเรื่องเข้าจนได้โต้งและพ่อผู้ใหญ่แต้ยังคงรุกหนักยกขันหมากสู่ขอต่อและเอ่ยปากจะใช้ค่าเสียหายเรื่องไฟไหม้ทั้งหมดแทนหมวดโชครู้ตัวว่าสมรคือคนสำคัญในชีวิตรีบเอ่ยปากขอสมรเป็นแฟนที่บ้านครูช้อยแข่งกับโต้งทุกคนเซอร์ไพรส์กับความปังของหมวดโชคที่กล้าขอสมรเป็นแฟนทำเอานางรำสามบัวบัวตูมบัวบานและบัวผันอิจฉาขั้นสุดๆปล่อยข่าวเรื่องสมรคบหาดูใจกับหมวดโชคเพื่อให้เรื่องถึงหูยายเนียนณจุดนี้ยายเนียนก็วีนแตกหลานสาวชี้ชัดว่ารักครั้งนี้เป็นไปไม่ได้ สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 14ได้เวลาสวยๆเลิศๆเข้าพระนครหลังเป็นแฟนกันแล้วหมวดโชคชวนสมรมางานเลี้ยงประจำปีของตำรวจที่มีหลวงสุชาติพ่อของหมวดเป็นประธานในงานสมรให้คำมั่นสัญญากับยายเนียน ว่าการมาพระนครครั้งนี้จะรักษาพรหมจรรย์อย่างดีโดยหนีบน้องสาวอย่างสายใจติดสอยห้อยตามมาด้วยครั้นเจอคุณหญิงกิรติแม่ของหมวดก็เปิดศึกว่าที่แม่ผัวลูกสะใภ้ไม่ปลื้มทันทีภายในงานสมรลงไปในคุกใต้ดินของกรมตำรวจได้พบกับพลังงานลี้ลับคู่ปรับในอดีตอย่างเสือมืดที่เหมือนจะยังมีชีวิตอยู่สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 15 ปัญหาว่าที่แม่ผัวลูกสะใภ้เหมือนไฟลามทุ่งคุณหญิงกีรติไม่ยอมรับความบ้านๆของสมรออกปากให้ออกห่างจากลูกชายอย่างหมวดโชคขณะที่สายใจชวนสมรหนีออกจากวังมาเที่ยวแซ่บๆแบบสาวพระนครที่บาร์โฮสเกิดเรื่องโป๊ะแตกสายใจเจอไผ่โกหกว่ามาเป็นทหารรับใช้ชาติแท้จริงนั้นมาทำงานบาร์โฮสเพื่อเก็บเงินแต่งงานสมรกุมความลับคุณหญิงกิรติที่บาร์แห่งนี้ในขณะที่ภัยร้ายเริ่มใกล้ตัวเสือมืดปลุกชีพกาดำเป็นกาคาบข่าวบอกเสือเข้มว่าหมู่บ้านโคกอีแร้งมีของศักดิ์สิทธิ์อมตะสองสิ่งเสือเข้มพร้อมปลุกปล้นหมู่บ้านโคกอีแร้ง สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 16 ถึงเวลาออกแรงตามล่าสามเสือสาวหมวดโชคได้คำสั่งว่าจับตัวสำเร็จจะเลื่อนขั้นและกลับมาใช้ชีวิตที่พระนครหมวดโชคต่อสู้กับเสือสาวในร่างสมรทำให้หน้ากากเสือหลุดยายเนียนเป็นห่วงความปลอดภัยสั่งให้สมศรีปลุกยาลบความจำให้หมวดโชคส่วนไผ่หวนกลับมาที่โคกอีแร้งเพื่อขอคืนดีกับสายใจที่หมู่บ้านมีประเพณีใหญ่แยกธงโต้งท้าดวลหมวดโชคประกาศใครแพ้ต้องเลิกยุ่งกับสมรตลอดชีวิตด้านเสือเข้มปลอมตัวเก่งเกินคาดแฝงตัวแล้วสับแบบใหม่มาในโคกอีแร้ง ต่อสู้กับยายเนียนดุเด็ดเผ็ดมัน สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 17 ความร้ายของเสือเข้มเป็นที่น่ากังวลใจของสามเสือสาวและยายเนียนอย่างมาก ที่สำคัญเสือเข้มยังมีซัมติงกับโต้ง มีข้อแลกเปลี่ยน คอยช่วยเหลือดูทางให้เบื้องหลัง เสือเข้มบุกปล้นโคกอีแร้งและตามหาของสำคัญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัด สามสาวกระจายทีมต่อสู้และช่วยเหลือชาวบ้าน นายทองเมากลับบ้านเจอช็อตเด็ดเห็นเมียตนเองอย่างสมศรีกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นเสือสาว หมวดโชคต่อสู้กับเสือเข้มและหวังกระชากหน้ากากเสือสาว การประลองครั้งนี้ลุ้นหนักมาก สามเสือสาวโคกอีแร้งตอนที่ 18 หลังจากคืนเกิดเหตุประทะกับเสือเข้ม หมวดโชคเริ่มสงสัยในตัวสมรว่าอาจจะเป็นหนึ่งในเสือสาวที่เจ้าตัวตามหา เพราะเจอกำไรไข่มุกที่ซื้อไว้ให้แทนใจตกอยู่ในที่เกิดเหตุ โดยมีจ่าดำร่วมวางแผนจับพิรุธสมรออกบททดสอบว่าสมรอาจคือเสือตัวจริง ในขณะที่สมศรีคิดวางยาลบความจำให้สามีอย่างนายทอง ที่ความแตกรับรู้ว่าเธอคือเสือสาว สมรและสายใจกลัวการเปลี่ยนแปลงว่านายทองจะดื่มและลืมอดีตและความจำดีๆกับเมียและลูก ในที่สุดสมศรีเลือกที่จะดื่มยาลบความจำนี้แทน สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 19 ผู้มีอิทธิพลยังเดินหน้าจับหญิงสาวในหมู่บ้านโคกอีแร้งไปค้ากาม สวยตกเป็นหนึ่ง เป้าหมายที่โจรลักพาตัว สาวๆทุกคนรอให้สามเสือมาช่วยเหลือ ทว่าเสือนวลคู่ปรับสามเสือสาวกลับยังมีชีวิต ถูกชุบชีวิตให้กลับมาก่อการร้ายอีกครั้ง เสือนวลกระชากหน้ากากสามสาวและจับเผาไฟ ถึงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวาน หมวดโชคบุกเข้าช่วย ทั้งสามคนรีบหาวิธีพรางหน้าเพื่อไม่ให้ใครได้เห็นใบหน้าที่แท้จริง เสือนวลยิงต่อสู้กับหมวดโชค กระสุนเข้าจุดสำคัญอาการปางตาย สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 20 หลังจากหมวดโชครอดชีวิตมาได้อย่างฉิวเฉียด ต้องมาหลบรักษาตัวที่กระท่อมกลางป่า สมรเปลี่ยนโหมดมาเป็นเสือสาวจอมโหด อาสาดูแลผู้หมวดที่ถูกยิง เลยเป็นเหตุที่ต้องส่งสายใจไปเป็นนางรำที่บ้านครูช้อย กินนอนกับแก๊งสามบัวเป็นคู่ปรับกันชั่วคราว หลังจากสวยรอดจากการถูกลักพาตัวไปขาย พอสินเสียคนรวยแห่งโคกอีแร้ง ประกาศตามหาสามเสือสาวเพื่อมอบเงินรางวัลให้จุกๆแน่นๆ สามบัวตัวแสบบัวตูมบัวบานบัวผัน เลยตีเนียนหลอกชาวบ้านว่า เธอทั้งสามนางคือสามเสือสาวแห่งโคกอีแร้งตัวจริงเสียงจริง สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 21 ถึงเวลาเปิดเผยผู้อยู่เบื้องหลังตัวจริงในการค้ากาม ที่ออกคำสั่งลักพาตัวสาวๆโคกอีแร้งล็อตใหญ่เพื่อส่งออกยุโรป ตัวการสำคัญเผยใบหน้าและเรียกเสือนวลมาต่อว่าที่ทำการอะไรไม่เคยสำเร็จ พร้อมปลุกคาถาอาคมให้เสือมืด เสือดุดันในตำนานกลับมาปราบสามเสือสาวและยายเนียน ที่คอยขัดแข้งขัดขามาโดยตลอด สามบัว สามเสือสาวตัวปลอม โดนแฉว่าแอบมาสวมรอยเพื่อรับเงิน ด้านหมวดโชคได้เรียกระดมพลชาวบ้าน พร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินของโคกอีแร้ง สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 22 สามเสือสาวอาลัยอาวรณ์กลัวศึกครั้งนี้จะพ่ายแพ้ ยายเนียนเรียกสามคนมารวมพล พร้อมสอนวิทยายุทธขั้นสูงสุดจากรุ่นครูให้หลานๆไปต่อสู้กับเสือมืด แต่ทั้งสามคนใจร้อนไม่รอเวลาปล่อยผ่าน แอบวางยาสลบยายเนียนและหนีไปต่อสู้กับเสือมืดกันเอง ทั้งที่ยังอ่อนวิชา ทั้งสามคนช่วยกันต่อสู้กับหมวดโชค และชาวบ้าน สมศรีได้รับบาดเจ็บในขณะที่ทุกคนกำลังตกอยู่ที่นั่งลำบาก พ่ายแพ้พลังเสือมืด ยายเนียนฟื้นตัวและเข้ามาช่วยได้ทัน ความแตกเมื่อหมวดโชครู้แล้วว่าสมรคือหนึ่งในสามเสือสาว สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 23 แม้ว่าหมวดโชคจะรู้ความจริงว่าใครคือสามเสือสาว แต่ก็เลือกที่จะไม่บอกความจริงให้ทางการรู้ จนเจ้าตัวเดือดร้อนรับผิดแทน ต้องโดนจับเข้ากรงขัง เสือมืด แช่ว่านมรกตเพื่อให้แผลหาย กลับไปสู้กับสามเสือสาวอีกครั้ง หลังรู้ว่าหมวดโชครับรู้ทุกเรื่องราว สมรและสายใจปลอมตัวไปโรงพักเพื่อปรับความเข้าใจ สมรใส่ว่านลบความจำในอาหารให้ผู้หมวด ตื่นขึ้นมา หมวดโชคลืมเรื่องราวความรักในอดีตหมดสิ้น รวมไปถึงความจำว่าใครคือสามเสือสาว สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 24 สถานการณ์โคกอีแร้งวิกฤต พลังอำนาจเสือมืด ยึดโคกอีแร้งไว้หมดแล้ว ยายเนียนถูกจับตัวไปเค้นหาความจริง เพื่อตามหาของขลังอมตะ ส่วนผู้หมวดโชคหลังสูญเสียความทรงจำ ถูกเสือนวลจับตัวมาพร้อมสมร ทั้งคู่ตกอยู่ในที่นั่งลำบาก เสือมืดและเสือนวลรวมพลังพ่อลูกหวังฆ่าสมรให้จบชีวิต สมรรอดมาได้ ปาฏิหาริย์และรวมทีม สมศรีสายใจ ไปช่วยชีวิตยายเนียนที่กำลังถูกเสือมืดปลิดชีวิต สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 25 เรื่องราวยุ่งเหยิงเมื่อเสือมืด เผยความจริงว่าพ่อกับแม่สมรตายเพราะอาวุธของยายเนียน สมรขอตัดสัมพันธ์กับยายเนียนทันที ก่อนหน้านี้ยายเนียนสารภาพเรื่องราวทั้งหมดให้กับหมวดโชค ฟังว่าทั้งหมดที่ทำไปมีเหตุผลจำเป็น และเป็นเพียงอุบัติเหตุ เสือมืดแค้นสามเสือสาวอย่างหนัก หลังสูญเสียลูกสาว ชาวบ้านเกิดความเกลียดชังสามเสือสาว หลังถูกใส่ความว่าร้าย เสือมืดส่งจดหมายถึงสมรว่าตนกำลังทำพิธีลงมือจับยายเนียนไปฆ่าอีกครั้ง สามสาวโคกอีแร้งตอนที่ 26 พลังลี้ลับขมังเวท เสือมืดยังคงแรงกล้า พร้อมลงอาคมสร้างดาบเหล็กไหลมาสู้ศึกปราบพวกสามเสือสาว สมรอ่อนแรงถูกจับตัวไปจนได้ เสือมืดใช้วิชาอาคมต่อกรกับพวกเสือสาว แล้วยายเนียนลุ้นกันสุดพลังว่าสมรได้เสียพรหมจรรย์ก่อนมาต่อกรเพื่อฆ่าเสือมืด จะทำสำเร็จหรือไม่ ยายเนียนโดนพลังมารร้ายพิษกระสุนเหล็กไหลจนแทบหมดลมหายใจ สั่งลาหลานๆ ถึงเวลาเปิดโปงตำรวจผู้อยู่เบื้องหลังการค้ามนุษย์ทั้งหมด หมวดโชคทวงความยุติธรรมให้สามเสือสาว เอาผิดต้นตอตัวการสำคัญที่สร้างความวุ่นวายให้ชาวบ้านโคกอีแร้ง